Basic Gameplay Survive the Night.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่ง พอดีมีมิตรรักแฟนขับ ขับไล่ไหมไม่รู้นะ <laughs> ถามมาว่า เอส ที เอ็น หรือ Survive the Night นี่เล่นสนุกไหม เป็นเกมเก่านะ อย่างที่อธิบายไปแล้ว คลิปนี้แก้ตัวใหม่ ให้ดู gameplay พื้นฐาน Basic Gameplay เกมเก่า ยู ไอ มันจะผสม ฟอนต์ มันไม่ใช่ ยู ไอ แบบไอคอนลากวาง ก็สนุกถ้าเป็นคนชอบเรื่อยๆ มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง Seven Days to Die กับ Scum Seven Days to Die มันจะออกแฟนตาซีกว่านิดนึง กระโดดยิงแอคชั่นได้ ขุดทำลายได้ เกมนี้ไม่ได้ขนาดนั้น สร้างบ้านไม่ได้ แต่ยึดครองล็อกเอาได้ แล้วก็จัดวางปืนนี่ได้ เราวางตรงไหนก็ได้ โอ้โห ลายดังจัง ตามจัง เดี๋ยวแป๊บนึง ขอถ่ายคลิปก่อน ให้เพื่อนๆดู เริ่มยังไงดี ปืนพวกนี้เราแขวนได้หมด จะสับที่ไว้ตรงไหน ตรงนี้เป็นเสน่ห์ของมัน เกมเล็กๆ ราคาไม่แพง ระบบร่างกายก็คือกด F เช็ค ทางซ้าย หัวใจคือ เอช พี เลือด น้ำก็คือน้ำ ช้อนส้อม เอ้ย มีดและส้อมผิดจุด ก็คืออาหาร ตามที่อธิบายไปแล้ว แล้วก็ stamina รูปวิ่ง ถ้าเรากินอาหารได้สมบูรณ์ รักษาสภาพสุขภาพได้ดี พอผ่านคืนวันไปเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ผมอยู่ระดับสูงสุดแล้ว ร่างกาย healthy สุขภาพดีมาก กำลังใจสมอง very good ร่างกาย very strong มันจะเพิ่มขึ้นทีละนิด แต่ค่านี้จะไม่ถาวรนะ ถ้าวันใดวันหนึ่งเราขาดอาหารไม่สมบูรณ์ มันก็จะลดลงเมื่อข้ามวันเหมือนกัน คือระบบเมตาบอลิซึมเราขึ้นลงได้ แต่ไม่ละเอียดถึงกับ SCUM SCUM จะละเอียดกว่า หลายอาการกว่า ประมาณนั้น เริ่มยังไงดี ให้ดู gameplay พื้นฐาน ประตู ถ้าให้ปลอดภัยเราก็ต้อง craft แม่กุญแจมาล็อก ล็อกไว้แบบนี้ มันจะเป็นหน้าตาเมื่อเราใส่แบบนี้ คลิกขวา เห็นไหมมันจะเป็นฟอนต์ นี่จะให้ดูเฉยๆนะ ไม่ใช่เปิด Open ยู ไอ มันจะให้ใส่รหัส เราใส่รหัสอะไรก็ได้ อันนี้ใส่มั่วๆไป แล้วตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ คือไม่ล็อก ถ้าเราไม่ล็อกสาย U จะเปิดอยู่แบบนี้เห็นไหม ซอมบี้และคนนอกจะบุกเข้ามาได้ หนึ่งประตูก็แล้วแต่ เหมือนบันนี้ก็ใส่ได้สองสาย U แม่กุญแจ แล้วคลิก Open ยู ไอ แล้วมาคลิกซ้ายที่แม่กุญแจ แล้วกด E ออก นี่คือล็อกแล้ว แต่ซอมบี้มันก็ยังกระแทกเข้ามาได้เนาะ ก็กด E เปิดประตูแล้วกัน สนุกไหม ก็สนุกในแบบเล่นเรื่อยๆ ไม่โอเวอร์ ไม่แฟนตาซี จะออก Survival แท้ๆ มากกว่า Seven Days to Die นิดนึง สนุกคนละแบบครับ แต่มันก็เล่นได้เวลาอากาศร้อนๆนะ ชิลๆ เรื่อยๆ ใช้ชีวิตไป อันนี้ก็เป็นอ่ำ generator กำเนิดไฟที่อธิบายไปแล้วในคลิปก่อน ถ้าจะใช้ไฟฟ้าก็ต้องดึงสตาร์ทมัน แล้วก็เปิดสะพานไฟ Circuit Breaker หรือ Breaker Panel แล้วก็ใช้ไฟได้ แต่ถ้าเรามีเสียงมีความร้อนก็คล้าย Seven Day คือจะดึงดูด ดึงดูด Attractive Zombie เข้ามา นี่คือสตู อันนี้ทำดี แต่เราต้องใช้ฟอนต์คำสั่งนะ ตอนนี้สตูคือโค สุขภาพของผมตอนนี้อิ่มอยู่ อิ่มเป็นหมื่นเลย แต่จะทำให้ดูให้รู้ gameplay นะ การจุดเตาก็ต้องใส่ฟืนเข้าไปในแคมป์ไฟ แล้วก็กด E หรือ Option ก็ได้ คลิกขวา Option แล้วเลือก อันนี้คือเพิ่มฟืนเข้าไป เต็มสิบละ และ Interact Interact หรือจุดไฟนี่คลิกซ้าย ไฟติดละ สังเกตนะ อ่า ตอนนี้ด้านหลัง มีปริมาณอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แคลอรี่ แล้วก็กำลังร้อน ฮอต คือกินได้ การกินอาหาร เช่นทำสตูไว้ เราคลิกขวา เลือก เลือกที่ Eat Portion กดกิน คลิกซ้าย มันจะมีแอนิเมชันยกกินชัดเจน แล้วกินอะไรก็จะเป็นรูปแบบนั้น อันนี้ทำดี ไม่ได้กินผ้าเช็ดหน้า และถ้ากินไปมากๆปริมาณมันลด ในหม้อนี้ก็จะพร่องลดลงด้วย ปิดเตาแล้วก็ปิด interact กด E ออก gameplay ประมาณนี้ ไปดูข้างนอกกัน เป็นคลิปสั้นๆนะ สักครู่ครับ อย่าลืมตาม กด E เปิดออกมา คือปิดประตูทุกครั้ง ผู้รอดตายแท้จริงต้องไม่ประมาท ต้องรู้จักปิดประตู คลิก ล็อกไว้ตลอดก็ไม่ต้องกดแบบนี้ มันจะล็อกเองอัตโนมัติ อันนี้เปิดให้น้องบีก็เข้ามา น้องบีบีเข้ามาเมื่อวาน ที่ชอบตรงนี้ถ้าเราไม่ปิดประตูหรือไม่บล็อกประตูหน้าต่าง ซอมบี้จะเข้ามาได้หรือสปอนในบ้านได้ ผู้บุกรุกก็จะเข้ามาได้ วิวสวย วันนี้กลางวันแก้ตัวใหม่ไม่มืดแล้ว <laughs> อะไรดี นี่คือรถที่หามาได้ การตัดต้นไม้และการ gameplay ของการตัดต้นไม้จะคล้ายๆกับเกม อาร์ โอ เค เกม Heat อันนี้ผมบล็อกเอาไว้ ทุกสิ่งก่อสร้างเราสามารถย้ายได้ ก็คลิกขวา เลือก place แล้วกด E วางไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วก็ออกได้ รูปแบบการบล็อกนะ ผมจะชอบวางเหลื่อมไว้ มันจะได้มีช่องนิดนึงไว้ยิง มาดูการตัดต้นไม้แล้วกัน พื้นฐานเราจะไม่มีการเก็บ resource แบบไปขุดหรือไปเก็บที่พื้น เราต้องไปตัด เจอผี อืม one shot one kill การใช้เก็บเสียงจะทำให้ซอมบี้ตัวอื่นไม่ทัน ลืม reload พูดมาก <laughs> มันเป็นลูกเลื่อนทีละนัดนะ การใช้เก็บเสียงจะทำให้ซอมบี้ตัวอื่นยังไม่ทัน attractive ไม่มารุมเรา one shot one kill and the last one shot and one kill two เราสามารถไป loot ศพได้โดยการกด E แต่ผมจะไม่ loot นะ E ค้างไว้ เพราะว่ามันจะรกและเพิ่มน้ำหนัก ของพอสมควรละ การตัดต้นไม้เราก็เข้าไปใกล้ๆต้นไม้แล้วเลือกขวานคือปุ่มเลขหกเป็นคีย์ลัดแบบวน แบบเกียร์วนรถมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงอะนะ เลขบนคีย์บอร์ด ไม่ใช่บน numpad คีย์บอร์ด บน W นะ กดหกครั้งที่หนึ่งมันจะเป็นขวาน กดหกต่อไปก็จะเป็นเครื่องมือทุกอย่างที่เรามีวนไป อันที่สองเนี่ยเป็นค้อนเอาไว้ซ่อม แล้วก็ไขควง เอาไว้ซ่อมพวกน็อตสกรูที่ใช้น็อตสกรูยึด อันนี้จะให้ดู gameplay การตัด พอเราถือขวานก็จะเห็นไฮไลท์แล้วก็สับเข้าไปคลิกซ้าย เหมือนเกมอื่น พอมันบิ่นแล้วเราก็วนไป คล้ายๆการตัดจริงคือต้องเปลี่ยนมุม ไม้ลม ก็หลบ แล้วก็มันจะขึ้นทิปให้เห็นไหมบนขวา Tree Stump Workbench คือถ้าเรามา craft ของใกล้ๆตรงนี้ เราจะ craft ของได้เร็วกว่า craft ในตัว เหมือนกับเป็น workbench เล็กต่อไม้ ลูกเล่นนี้ก็ชอบนะ คือมันละเอียดอะทำดีกว่าเกมมูลค่าแค่สองร้อยกว่าบาท ตอนนั้นซอมบี้ไกลๆเลยอย่าไปยุ่งกับมันทำคลิปให้ดู gameplay พื้นฐาน ลูกหินพวกนี้เราไม่ต้องเก็บนะ เราเก็บไม่ได้ อย่างที่บอก อืม แล้วก็มาที่ไฮไลท์แล้วมาทอนมันให้เป็น log ท่อนซุงเล็กๆ สับไป สับ อันนี้เหมือน อาร์ โอ เค กับเกม Heat ถ้าเคยเล่นจะพอเข้าใจ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งออกมา เราสามารถกด e take เก็บได้เลย แต่น้ำหนักมันคือ สิบแปด ปอนด์ อเมริกันใช้หน่วยปอนด์นะ ไม่ใช่กิโล มันจะหนัก ตอนนี้ผมมีน้ำหนักว่างอยู่ เต็ม สองร้อย ผมแบกไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ก็เก็บได้ กด E เก็บเข้ามา เข้ามาในตัวแล้ว ก็มาดูที่หน้าตรงนี้ แท็บ แท็บไอเทมที่เก็บได้เห็นไหม log log เราสามารถทอนให้น้ำหนักเล็กเป็นไม้ท่อนเล็กเรียกว่า wood ได้ เพื่อใช้ craft ของหรือใช้ใส่เตา การ craft ก็มาที่หน้ากระดาษทางซ้ายแท็บที่สอง ไฮไลท์ cursor เห็นไหมครับ craft กด craft เข้าไป คลิกซ้าย แล้วเราก็มาเลือกเราจะทำอะไร เราจะทำไม้ฟืน wood แล้วก็พิมพ์คลิกซ้ายที่ช่องเนี่ย interface มันจะเป็นฟอนต์แรกๆเราอาจจะไม่ชิน พอขึ้น wood เราก็มันก็จะขึ้นให้เราดูว่าอ่ำ wood อะไรบ้างที่เราทำได้ wooden club หรือไม้กระบอง เราจะทำไม้ฟืนก็มาเลือกที่ wood คลิกขวา view recipe ถ้าจะ craft เลยไม่ต้องก็ได้ แต่เราจะดูเราต้องใช้อะไรบ้าง มันก็จะบอกต้องมี axe หรือขวานอยู่ในตัว require หนึ่ง ต้องมี log ท่อนซุงเมื่อกี้หนึ่งอัน เราทำได้แล้วก็จะมาดูที่ล่างซ้ายของหน้ากระดาษซ้าย มี craft และ craft max clear ก็คือ craft หนึ่งอัน craft จำนวนสูงสุดที่ทำได้แล้วก็ยกเลิก อันละสองวินาที กด craft เราก็จะได้เป็น wood แล้วเสียงผีเดิน ถ้ามีผีใกล้ๆ มันจะมีเสียงดนตรีกดดันแบบนี้ เป็นซาวโอ้เพียบเลย ต้องเงียบ อย่าให้มันรู้ตัว แล้วก็กด workbench แล้วก็กด wood มัน เห็นไหมครับ เวลาเป็นหนึ่งวิ ถ้าเราใช้ workbench ต่อไม้ เมื่อกี้คราฟในตัวสองวิ ก็จะเร็วขึ้น ได้ละ เสร็จละ เร็วขึ้น เป็นลูกเล่นที่ดี เดี๋ยวเรื่องการล่าสัตว์ก็คล้ายเกมอื่น เราต้องมีอาวุธมีคมไม่ว่าจะเป็นมีดหรือขวาน อะไรก็ได้ แต่แถวนี้ยังไม่มีสัตว์ให้สาธิตให้ดูนะ มีแต่ผีเต็มเลย เลขสี่ก็จะเป็นลูกซอง ซึ่งผม ใส่เอาไว้ จะมีลูกซอง auto แล้วก็ pump action Remington ถ้าเรา loot อะไรได้มันก็จะขึ้นไฮไลท์ฟ้าฟ้า เหมือนพุ่มไม้พวกนี้เราจะได้ red berry มีเสียง One shot one kill ใช้กล็อกดีกว่าเอ้ยกว้างกว้างอยู่ไกล เติมกระสุน reload สม่ำเสมอแนะทุกคนนะครับสำหรับเกมแนวนี้ เราจะได้ไม่ติดขัดแชะกระสุนหมดกลางงาน กลับมาต่อกัน Red Berry เห็นไหมมันไฮไลท์แล้วก็เก็บได้กด Hold E ไปเลยเพื่อเก็บ เราก็จะได้ลูกเบอร์รี่บนซ้ายจอบริบาลช่อเบอร์รี่หนึ่งช่อ ใช้สี่ช่อกับน้ำหนึ่งกระติกเราจะได้ Energy Drink หรือน้ำเพิ่มพลังงานเวลาเราเหนื่อยหอบมากๆในการ craft ประมาณนั้น ต้นไม้พวกนี้เราไม่ต้องตัด ไม่เสียเวลาในการเพื่อคอยตัด root เหมือนเกมอื่น อยากเห็นสัตว์จังเลยจะได้ล่าให้ดู พอเป็นแนวทางเนาะ กวางวิ่งไปไกลละ นั่นอยู่ตรงนั้น อ่ำ sniper ปิดปลิว one shot one kill คัดปลอก reload ทุกครั้ง เปลี่ยนเป็นกล็อกเลยเผื่อมีซอมบี้ระยะประจันบาน ถ้าเป็นไปได้พยายามใส่เก็บเสียงไว้ทุกปืน เพราะถ้าโดนลุมนี่จะสาหัสมากเกมนี้ ในตัวผมตอนนี้อาวุธมีคมมีอย่างเดียวคือขวาน การชำแหละ ก็เข้าไปเข้าไป ย่องย่อง กด E ค้าง เห็นไหมเอาขวานเถือ แล้วก็จะได้เนื้อเจ็ดชิ้นบนซ้ายของจอ ที่ไม่สมจริงคือซากศพมันจะไม่หายไป gameplay ประมาณนี้สำรวจใช้ชีวิตเหมือน camping ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ลุย แอคชั่นจ๋าหรือแฟนตาซี ประมาณนี้นึกอะไรออกก็ inbox ถามเข้ามาได้เต็มใจ สอนนะเสมอ แต่บอกด้วยนะครับว่าเกมอะไร บางท่านถามมา มาถึงถามเป็นชุดเลย แต่ไม่บอกว่าเกมอะไร ผมก็งงเนาะ <laughs> ตอบไม่ถูกเพราะเล่นหลายเกม วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับ Basic Gameplay วันนี้แดดดีกลางวันเห็นชัด แก้ตัวได้ดี คลิปวันก่อนมืด สวัสดีครับ
ขอพลังอยู่คู่ท่าน May the Force be with you.